อ่าอันนี้ก็มีอาหารหวานข้าวเหนียวมะม่วง อ๋อแสดงว่ามะม่วงที่
ใช้ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ที่ใช้อันนี้ก็อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าเห็นแวบๆในเมนูโอ้นี่ไงเนี่ยเมนูโอ้โอ้ยแล้วนี่
ขาดไม่ได้พี่เพราะว่าคนถามเยอะแล้วก็ขายดีมาก
ใช่ไหม โอ
บางทีก็มาซื้อแต่ข้าวเหนียวมะม่วง
้ โอ้สดสดเลย
ค่ะเพราะว่าเอ่อข้าวเหนียวมะม่วง เอ่อของไทยจะดังมากสำหรับคนเอ่ออังกฤษส่วนมากจะเป็น นักศึกษาที่เขามาพัก เขาจะรู้จักข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน
เนาะโอ้ดีเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็จะชอบทานมาก
หน้าตาแบบนี้หกยูโรเหรอคะที่ขาย หรืออันนี้เมนูเก่า
เออ ไม่ไม่ค่ะเอออันนี้เราดึงรูปมา
ค่ะ
ใช้แต่ที่จริงแล้วจะเป็นมะม่วงนี่จะเป็นมะม่วงไทย เราหาไม่ได้แน่นอนที่นี่
อ๋อ
เออแต่ว่าจะได้ข้าวเหนียวแล้วก็เออมะม่วงครึ่งครึ่งลูกของอันนั้น
อ๋อค่ะนึกว่าหน้าตาแบบนี้เลย
สวยเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่
แต่มะม่วงหนูต้องบางทีหนูต้องหาที่ไม่ไม่ไม่เปรี้ยวด้วยบางทีเราซื้อมาเราก็ต้องชิมก่อนด้วย
อ่าแต่นึกว่าให้ทั้งลูกอย่างนี้เลยหกยูโรอุ้ยจะมาทานทุกวันเลย